สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหลอด ที่เหมือนเราจะเคยแชร์ไปเมื่อปีที่แล้วว่า มันมีหลอดดีไซน์ใหม่ หลอด Reusable นะคะ ที่ เหมือนกับออกแบบการแปะด้านข้างแล้วเวลาจะล้างก็ แหกออกไปล้าง ซิลิโคนนี้เขาบอกว่า เป็นเกรดที่ใช้ทำหัวจุกนมเด็ก ก็คือน่าจะแบบว่าปลอดภัยกับเด็ก แล้วก็อาจจะไม่ทำลายกับช่องปากอะไรก็ว่าไป แล้วก็สามารถใช้กรรไกรตัด ลดความยาวได้ อืม นี่ก็บอกไว้ เป็นตัวที่เป็นซิปล็อกอ่ะ เออ ใช้ใช้เป็นซิปล็อก ตอนออกมาตอนแรกนี่ชอบดีไซน์นี้มากเลย ในที่สุดมันก็ มีขายละ ที่ร้าน ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ใช่ ราคา สามสิบเก้าบาท อืม สามสิบเก้าบาทได้มาสามอัน เยี่ยมมากเลย พอดีหลอดอันนี้มันแหกอยู่ นี่ เดี๋ยวก็จะลองใช้ให้ดูแต่ว่า เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ไม่มีกลิ่นอ่ะ คือจริงๆก่อนหน้านี้มีซื้อหลอด Reusable มา อยู่อันหนึ่งที่มันเป็นแบบ คือแป๊บๆอ่ะนะ มันก็ พอออก เว็บมามันก็แป๊บๆประมาณแบบเดือนสองเดือนมันก็ทำเป็นโปรดักต์มาละ นี่ตัวนี้ตอนแรกที่ซื้อมา ชอบมากเลย แต่ตอนแรกอะตัวนี้เข้าใจว่ามันจะเป็น กลิ่นไม่หอมอะ แต่ดูไม่โอเค ข้างในมันเป็นซิลิโคนที่พอเวลาใช้อ่ะ มันมีกลิ่นมัน หรือเราไปซื้ออันไม่แพงมาก็ไม่รู้ก็พยายามซื้ออันที่มันราคามันพอสมควรอะนะ เออ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ละ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ค่ะมันดูน่าตื่นเต้นนะแบบพับได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องคือข้างในพอมันเป็นซิลิโคนเนี่ย มันต้องมากระทุ้งล้างมันลำบาก เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ สะอาดหรือเปล่าแล้วแถมมีแบบรายละเอียดตรงเนี้ย มันก็ค่อนข้าง จะสะอาดเราว่าอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ดีกว่า กลิ่นโอเคนะกลิ่นไม่มีกลิ่น มาแล้ว ล้างแล้ว จำเป็นต้องกินจริงๆ แต่รู้ได้นิดหน่อย มีความสุข เฮ้ย มือเปื้อน ไม่ไม่ล้างกระป๋องอะลืม สบายใจละ เดี๋ยวต้องไปทำ ถุงใส่เพิ่มหน่อย ปามปามปามให้ดูดู เอ้ย อ่ะ ขี้เกียจยก เครก